วันนี้ เราได้ซื้อ เอ่อ ได้สั่ง ไฟท้าย รถกระบะวีโก้มา มาเปลี่ยน ของเก่ามันแตก แตกทั้งสองฝั่งเลย ก็เลยจะ เปลี่ยน สั่งสั่งมา จาก ช็อปช็อปหนึ่งละ ไม่บอกว่าเป็นช็อปไหนดีกว่าเนาะ จะมาเปลี่ยน ไฟท้าย ทั้งสองฝั่ง แตกทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวลองดูว่าจะเปลี่ยน ง่ายไหม ลองดูตาม ที่เขา ที่เคยที่เคยดูเขาที่เคยเห็นเขาทำ ว่า ให้ถอดให้ถอดน็อต สองตัวนี้ก่อน ใช้ น็อตประแจเบอร์เบอร์สิบ นะ ถอดหมด ทั้งสองจุดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมา มางัด งัดตรงจุดที่มันมี ที่มันมีเดือยเดือยล็อกเดือยล็อกประมาณนี้กับตรงตรงนี้ สองจุด ก็คือแถวแถว แถวตรงนี้ตรงนี้กับตรงนี้ เราจะลองงัดดูนะครับ อ่า อ่า หนึ่งจุดแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งจุด โอ้ ออกแล้วออกแล้ว ออกมาแล้วก็จะเห็น เป็นขั้วเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้สามจุด ไฟเบรก ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟไฟหรี่มั้งน่าจะเป็นไฟหรี่ แล้วก็เป็นขั้วขั้วเสียบ ทีนี้เราก็จะมาถอด ถอดตัวนี้ออก ถอดตัวนี้ออก แล้วก็ถอดไฟ ถอดไฟตัวนี้ก็จะ อ่า หมุนมาทางซ้าย ทวน ทวนเข็ม นะ หนึ่งตัว สองตัว ตัวนี้น่าจะเสีย โอ้ สามตัว แล้วก็ถอดตัวนี้ เราได้ถอดชุดไฟออกไปแล้ว เราก็จะมาเปลี่ยน เปลี่ยนใส่ตัวใหม่ที่เราสั่งมานะ ก็ใส่ ใส่ไปตามเดิม ใส่ไปตามเดิม ใส่ ใส่ตัวนี้ ตามชุด ชุดเดิมของมัน แล้วก็ หมุน หมุนล็อก หมุนล็อกทวน ตามเข็มนาฬิกาเข้าไป แล้วก็จะเอาเข้าไปประกอบเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ได้ประกอบ ชุดไฟเข้ากับ ไฟท้ายตัวใหม่ที่เราสั่งมา แล้วทีนี้เราก็จะเอา ใส่ประกอบเข้าเหมือนเดิมโดย ให้ให้เดือย ให้เดือยสองเดือยเนี่ย มันตรงตรงกับ รูของของเขา แล้วก็ดันเข้าไป อ่า นะ ตรงแล้วทีนี้ก็ดันเข้า อ่าให้มันมีเสียงแก๊บเข้าแล้ว เข้าแล้ว เดี๋ยวก่อนจะขันเดี๋ยวเราจะลอง ไปลองไฟดูก่อนว่า เอาหลอดเก่ามา เอาหลอดเก่ามาเปลี่ยนเปลี่ยนหลอดที่มัน ที่มันเสียมันขาดจะติดไหมแล้วค่อย แล้วค่อยขัน ขันน็อตสองตัวกลับที่เดิม เดี๋ยวเรา ไป เช็ค หลอดดูก่อน ฝั่งนี้ เช็คเรียบร้อยใส่เรียบร้อยแล้ว รถเก่า เดี๋ยวมาทำฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเหมือนกัน อันนี้ไขออกแล้ว เราก็จะมางัด งัดออกเหมือนเดิมแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนใส่ เมื่อเราเช็ค เช็คไฟว่าติดทุกดวง ทั้งไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ไฟถอย ครบ ติดครบหมดทุก ทุกดวงแล้ว แล้วก็จะ จัดการ ขันน็อต เข้าก็เป็นอันเสร็จ ประหยัด ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยการ เปลี่ยนหลอดไฟท้าย ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้ ทำคลิปให้ดู พอมีประโยชน์กับ เพื่อนๆ ผู้ใช้รถ ขอบคุณครับ